คลิปแรกถูกไหม
แม่ พรขยันเลยเนาะ OFC นะครับ
คลิปแรกคลิป
แม่พรฟันคลิปแรกนะ
แรกคลิปมาตั้งแต่ที่แรกนี่
มันตามตูด
มาตามตูดหลังเลยนี่
ใช่
โอ้
ที่ผมฝันว่ามีคนสองคน มาโพสต์เนี่ยนะมาโพสต์ว่า
4
มันบอก94
49 94 เลขแม่พรฝันนะครับ94โอ้
เออ มันมาตามตูด
มาตามตูด
9449เข้า
เสียดายนะเรางวดที่แล้วไม่ตาม
วันนี้แอดเลยมาตามต่อ
เออ
แล้วแอดไม่ได้มา แอดไม่ วันนี้มา
จำไว้ถ้าแม่พรฝันต้องหลังงวดหนึ่ง มันจะออกตามหลังนะครับ
ออกไม่ตรง
ออกไม่ตรง นะครับ
โอ้ย
งวดนี้ฝันบ้างยัง
ไม่มีทางเลย
ไม่ฝันเลย
ไม่มี
ฝันครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เพิ่งมาออกงวดนี้
ใช่
โอ้ถ้าเราตามเรื่อยๆเข้าเต็มๆนะครับทะเบียนรถแม่พรฝันเนาะ ครับนะครับ
ซื้อมาจะแย่ง
สวัสดีค่ะ
ครับทะเบียนรถ
ครับลุง
ว่าเข้านะแม่พรเข้านะครับแต่เราไม่ได้ตามนะครับ94 494 449เต็มๆเลย นะฝันนะครับฝันว่ารถหาย
รถหายตาม มันมาทีหลัง
มาที่หลัง โอ้เสียดายเนาะ
เราจะได้ดี
ซื้อเหมือนกันแต่ไปถอนออก
ซื้อกันไปถอนออก ทำไมถอนออกทำไม
ผมก็ตั้งแต่
นั่นโทรไปถอนออกเลย
ต้นงวดนี้ต้นงวดที่ผมฝันได้นะที่ผมฝันว่ามีคนไปเซ็นกันข้างที่นอนผมจำได้ไหม
ซื้อได้แล้วไปถอนออก
เอ้ยไปถอนออกเสียดายเลยได้ก็ไม่ได้
มี ครับต้องมาดูแลตั๊กแตนต่อ
ดู
ครับนี่แม่พร ตั๊กแตนใหญ่เลยครับนี่
ใหญ่แล้ว
ใหญ่ละ
จะถอดปีกแล้ว
ตัวคนเกือบว่าใครตัว
เป็นเครื่องบินแล้วจะเป็นเครื่องบินแล้วตอนนี้
จะเป็นเครื่องบินเลย
นู่นเครื่องบินเครื่องนู้นวิ่งแล้ว อีก 5 วันก็วิ่งออกแล้ว
ถ้า ขายได้วันไหนครับนี่ขายได้ยังครับนี่
ขายได้แล้วแต่มันยังไม่แก่จัดไง
มันได้กิโลเท่าไหร่ไม่พอเนี่ย
กิโล350
โอ้โลละ300ก็พอได้อยู่นะอันนี้มันได้กี่กิโลสมมติว่าประมาณนี้นะ
2-3 โลนี่แหละไม่ถึงนี่ไม่เยอะนะ
โอ้ขนาดนี้ไม่ได้
เพราะว่า
ก็ถือว่า
ได้เยอะ
โลละ300ก็ได้ประมาณ
โอ้
นะครับแม่พรตั๊กแตน
ยขอบคุณค่ะ
จำได้
คลิปแรกก็ไม่มีจำได้ไหมที่
ดี FC ทุกคนทุกท่านเดี๋ยวเราพา FC ไปดูแม่พร ให้ ย่าตั๊กแตนนะครับแม่พรเลี้ยงตั๊กแตนเราไปดูแม่พรเลี้ยงตั๊กแตน กันนะครับว่าแม่พรจะเลี้ยงตั๊กแตนยังไงนะ
ยังไงอยู่ในการผ่าเปล่าอยู่การเผา
โอ้เพิ่นอันนั้นละแม่
น่าจะไปตากแดดแล้วนั่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูตั๊กแตนแม่พรก่อนนะครับ เอ้ยแม่พรขยันนะครับนี่เด้อ เอาเยอะเลยแม่เนี่ย
แต่ว่า ได้พรเท่ากันนั่นฝันมันวิญญาณมันฝันจริง
ครับสาธุเดี๋ยว ครับ FC มาตาม ลุงต้อยนะครับมาเจอแม่พรแม่พรนะครับฝันว่ารถหายนะครับเลขก็เข้าจริงๆฝันว่ารถหายนะครับเพิ่งออกตามหลังนะครับ FC นะครับ
มันอาจจะตรงเป๊ะแล้วเนาะ
น่าจะงวดต่องวดเรามาออกย้อนหลังนี่ก็บ่ไหวนะ
บ่ไหวที่คนสื่อตัวงวดมาแล้วเนาะ มันนี่สิมาเอางวดนี้มันก็บ่มีตังค์แล้วเนาะ
จ้ะ อันนี้ยังแม่
ยาหวานจ้ะ
อาหาร ยาหวาน
จ้ะ
อาหารตั๊กแตน
อาหารตั๊กแตน
โอ้
เขาเหรอนี่มีแต่เขา
อันนี้ปลูกเองบ่แม่
ปลูกเอง ที่ขี่รถมาเห็นเปล่าเขียวอ่ะ
สีเขียวๆของแม่บ่นี่
ของแม่
ต้องไปเกี่ยวมาเกี่ยว
ไปเกี่ยว
นี่
วันนี้รับแบบสบาย
บ่ค่อยฝันแต่ฝันนี่แม่น
มันนานๆจะทีนึง
ครับมาดูแม่พรขยันมาก
ในกลุ่มหนึ่ง
บ่เห็นตัวบ่ได้
แม่
เพื่อบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่น
แม่นถ้าเงินบอกว่าได้เงินเพิ่นแม่
แม่น
อันนี้ก็ ต้องมาฉีกให้
สวยนะ
สวย
กินปริมาณมันไง
อ๋อ
ถ้าเราลอกมันจะมีออกมันจะเยอะอีก
เรียกยาหวานนะแม่
ยาหวาน
ยาหวาน อันนี้เอาทิ้งหรือเอาไปใส่ให้
เอาไปให้ตั๊กแตนอันนี้ไปปลูก
เอาไปปลูกต่อได้
จ้ะ
ยานี่เป็นยาให้วัวควายได้
ได้
ตัวเดียวกันเลย
เดียวกันเลย ถ้าวัวกินได้ก็อิ่มแต่ไม่ค่อยได้กินหรอกไม่มีวาสนาได้กินเท่าไหร่
อ๋อ
มีแต่ตั๊กแตนได้กิน
ตั๊กแตน
ยาวัววัวมันจะกินตัวเนี้ยจะให้กินตัวเนี้ย
อ๋อ มีวัวไหมแม่พร
มี
วัวกี่ตัวแม่
สองตัว
วัวสองตัว
จ้า
ตั๊กแตนเนี่ยหลายตัวเป็นพันพันตัว
แต่เบา
เบา
เออ
ขายรอบหนึ่งมันได้จากพันนะแม่
จะขายถ้าเราจะขายมันก็พอได้อยู่พันสองพันพันกว่าก็มี
พันพันกว่า
ถ้าได้เยอะเนาะ ก็เลี้ยงประสานกันไปเพราะว่าเราไม่มี ไปไหนไม่ได้ไง
ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอาศัยเลี้ยงตั๊กแตน
เลี้ยงตั๊กแตนอยู่บ้านก็ดูคนด้วย
เขาดูลุงต้อยด้วย
ใช่
เพิ่นมาซื้อทางนี้แม่มาซื้อ
เขา
ตั๊กแตนเพิ่น
นี่เขาล็อกไว้แล้ว
เขาจองไว้แล้ว
คนละโลจ้ะ
อ๋อ
ล็อกไว้แล้วไม่ได้เดินขายหรอก
ขายง่าย
ขายง่าย
เออเพิ่นจองไว้แล้ว ใครมาซื้อก็ไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้เขาล็อกไว้แล้ว
คนที่ไหนมาล็อกแม่
ไอ้ มี FC ไอ้
มี FC จองโทรมาจองไว้
แล้วก็พยาบาลด้วยแล้วก็คนในบ้านด้วย
อ่า โอ้แสดงว่า
โทรมาแล้ว
จองไว้แล้ว
แต่ว่าให้มันแก่จัดก่อนค่อยเอาให้เขามันถึงจะอร่อย
ครับถ้าเราปล่อยไปไม่มีคุณภาพก็ไม่ดีนะแม่เนาะ
ใช่
ต้องรอให้ มาตรฐานก่อน
เออใช่ ให้เขาแก่จัดแล้วก็เหลืองตัวผู้มันจะหัวเหลืองอ่ะหัวเหลืองเหลืองมันจะอร่อยมากเลย ตัวมันแข็งน่ะ ถ้าเราขายไปอ่อนมันเสียคุณภาพของเราด้วย
ตั๊กแตนนะแม่
ใช่ มันไม่อร่อยมันเวลาทอดไปมันจะฝ่อ มันจะ
พาไปดูแม่พรใส่ยาให้ตั๊กแตนกินนะครับเอาไปแล้วครับไปแล้ว
เอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
เด้อมาเด้อเอาอย่างตั๊กแตน
เอายาตั๊กแตน เปิดโอ้
ซิปมันตาย ไม่มีตังค์ซื้อ
จะหมกันได้
ซื้อเลขก็ไปถอนออกก็เลยไม่มีตังค์ซื้อ
เป็นจังหวัด
ซื้ออ่ะ
79ครับ
โอ้มันบินมาเลยแม่อุ้ย
ใช่
บินมาเลยตัวนี้ ตัวใหญ่แล้วตัวแม่ตัวใหญ่แล้ว
16 กันยา
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
79 ครับ16 กันยา การออกตอนนี้ก็89ตันน่ะออก
มันขึ้นไปนอนตากแดด
อ๋อ
จังหวัด
พอกินเสร็จเขาจะขึ้นไปนอนตากแดดพอตากแดด
โอ้มันมีขึ้นตากแดดด้วย
ใช่
และอันนั้นที่มันขึ้นมันบ่แม่ที่เล่นมันบ่
อืม เขาจะขึ้นไปนอนตากแดด
จ้ะ
ถ้ามันตากแดดตอนเล็กๆนะมันจะแข็งแรง
ครับ มาทางนี้ได้ทั้งเลขทั้งหวยได้ทั้งเห็นตั๊กแตนนะ
คุณตัวใหญ่มันกำลังฟักไข่อยู่ไข่
โอ้
ดังดังนู้น
โอ้ทางนู้น
ใช่เขากำลังลงไข่ไงนี่ไง
ไม่
มัน
ไปดูกันสิ
นี่เขาลงไข่ด้วยนี่
นี่แม่นี่ไข่บนนี่
ใช่เขาไข่ลงไข่ใส่ทราย
โอ้มันลงไข่ใส่ทราย
ใช่
แล้วเวลาจะเอาไข่ไปทำยังไงแม่
เอาไข่ เอาไข่ออกมาแล้วก็ไปฟักเอง
ไปฟักเอง มันไม่ติดทรายบ่แม่หรือว่าเอาทั้งทรายไปเลย
เอาร่อนออก
เอาร่อนออกอยู่แต่ไข่
ใช่
โอ้ตัวใหญ่เนาะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่
อันนี้ยังไม่ให้ยามันยังไม่เอายามาให้
ตัวเม็ด ตัวผู้ตัวผู้เยอะ
ตัวผู้เยอะ อันนี้ยังไม่เอายาให้กินเนาะยัง
เอาใบกล้วยนี่แหละให้กิน
ใบกล้วยมันก็กินเนาะ
ใบกล้วยก็กิน
ตัวใหญ่ แม่ขอกล่องชัดๆมันจะบินได้ตอนนั้นโอ้ โอ้เยอะเลยนะแม่ โอ้โอ้นะครับโอ้ มันไม่บินออกแม่เนี่ย
ไม่ถ้าเปิดนานๆก็ออก <laughs> ออกไปก็ไก่
ไกลพอดีเลยนะ
<laughs> ใช่ ไก่ก็รอคอยอยู่ใต้รถใต้เตียง อืมถ้าออกไปก็ไก่ทำงานได้เลย
ตั๊กแตนนะครับมีคนจองไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ไม่
ไม่พอขาย
ขายไม่ยาก เมื่อวานนี้ไปได้ตัวสีเขียวมาหนึ่งตัวเอามาใส่ด้วยกันมันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ ตัวเขียวอ่ะสวยด้วย
แล้ว กี่เดือนแม่โครงการนี้กี่เดือนเลี้ยงตั๊กแตนกี่เดือนถึงได้ถึงเดือนหนึ่ง
เขาอายุเขาแค่50 วัน
50 วัน
ใช่
50 วันนี่คือมันจะตาย
คือออกแล้ว
ออกแล้ว
เออปล่อยแล้วไปหมดแล้วตอนนั้นอ่ะ
ต้อง ไปหมดแล้ว
ใช่ เราก็ฟักใหม่ ฟักใหม่
50 วันก็เดือนครึ่งเนาะ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ถ้าเราอยากให้มันอร่อยก็50 วัน
หลังจาก
มันจะแก่จัด
ขับหลังจากขายก็แม่ก็ฟักใหม่
ฟักใหม่ฟักใหม่เสร็จก็เอามาลงนี้เคลื่อนไปเรื่อย
ไป เรื่อยๆ โอ้เคลื่อนมานี่เวลาจับยากง่ายง่ายบ่นี่จับยาก
ๆจับไม่ยากเอาดังตักเลย
โอ้ดังตักมาปล่อย
ใช่ ตอนตัวเล็กก็ถือดังมาเทเลย
ครับ
เออ
ก็ FC นะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเลี้ยงตั๊กแตนก็ถามแม่พรได้เด้อนะครับ เบอร์โทรมาโทรหาลุงต้อยก็ได้อ่ะ
แม่พรก็ปวดหัวเหมือนกันแหละ
ปวดหัว
<laughs>
<laughs> ก็ถือว่าเลี้ยงได้กี่ชุดแล้วแม่เนี่ยที่เลี้ยงเนี่ย
โอ้เลี้ยงตั้งแต่ปีกาย เอ๊ะก็ได้หลายชุดแล้วล่ะ
หลายชุดแล้ว
แต่ก่อนนี้เลี้ยงหมดนี่ ตอนนี้ไปโรงพยาบาลบ่อยก็เลยถอยเลย
ไม่ค่อยสบายด้วย
ใช่ ไปโรงพยาบาลบ่อย ให้พี่เขามาดูให้มันก็ไม่เหมือนเราดูเลย
จ้ะแม่พรมีอะไรจะขอบคุณ FC ไหมขอบคุณ FC ลุงต้อยด้วยจ้ะ
ยังไงยังไงก็ขอโทษเรื่องเลขด้วยนะคะ ก็ขอให้งวดนี้ถูกๆค่ะ รวยๆทุกคนนะคะ
จ้ะ สาธุขอบคุณแม่พรด้วยจ้ะสาธุสาธุขอบคุณครับผม
แม่
สวัสดีครับลุง
ไปครับ
ลุงว่าฝันลุงเล่าความฝันให้ฟังนิดหนึ่งเลยครับ
ผมพันในรัชกาลที่9
ฝันเห็นรัชกาลที่9
ครับ เอาหอมา
เพิ่นเหาะมา
หอมา หอมานำมาลงแล้วโรเย็นเงิน11 บาท
เพิ่นเอาเงินมาให้11 บาท แล้วไงต่อครับ
ที่เป็นเพิ่งบอกว่าไปแบ่งได้10 คน
ไปแบ่งกันให้ได้10 คน ครับ
เป็นต้นเจ้าของไปที่เจ้าของให้เต11แต่ว่าเลขที่เพิ่นเลขที่คนบอก9794งวดก่อนน่ะงวดนี้เพิ่นบอก79
อ้าวแล้วลุงจะตีเป็นเลขยังไงครับงวดนี้
89กับ79นั่น89เคยดูของรัชกาลที่9
89 79
79เลขคนเป็นคนมาบอกก่อนนะคนจะบอกงวดก่อน94นะจะมาบอกงวดก่อน
โอ้เพิ่นมาบอกคนที่บอก94เพิ่นมาบอกอีกบอกว่า79ตัวเดียว
79ตัวเดียว
แต่ฝันเห็นร9
นั่น
เพิ่นเหาะมาแล้วให้เงิน
11 บาท
11 บาท แบ่งกันให้ได้
10 คน
10 คน แล้วตียังไงตอนนี้
แต่ผมมาเจ้ผมเอา10เอาแต่ว่า10ผมมาในดอกฟ้าแต่0 0 1นะแต่10ผมบอเขียนผมเขียนผมไม่แต่ไม่ได้ซื้อจากซื้อก็ซื้อ01นะ
01อ๋อตีเอา FC นะครับความฝันลุงต้อยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงลุงต้อยฝันเห็นร9แล้วก็ร9เหาะมาเหาะมาก็
เอามาลงแต่เด่นเจ้าของกรมกราเป็นนางมงกราเป็นเส้นเป็นกันเงินให้เฮา11
มาลง
บาท
อ๋อแสดงว่าลุงต้อยกราบเพิ่นกราบแล้วก็ยื่นเงินให้11 บาท
เงินดีงานเงินใหม่เงินไม่เจอนั้นบาทเลย
เป็นเหรียญบาทเลย11 บาท แล้วท่านก็บอกว่าให้ไปแบ่งกันให้ได้10 คน
แบ่งกัน10 คนนะ
แล้วลุงก็จะเหลือ1 บาท
หมู่กันตัวเราบอกว่าให้แบ่งได้10 คน
แบ่ง10 คน
แบ่งกันได้10 คน
อ๋ออ๋อ